สาววิววรรณรทนะครับ อัพรูปลง ไอ จี ซึ่งโพสต์นี้เนี่ยสาวสวยท่านนี้ได้อยู่ที่ประเทศจีน ก็คือไม่รู้นะครับว่าไปงานอะไรแต่ด้วยการแต่งหน้าแต่งตัวเมคกงเมคอัพผมเผมการแต่งตัวทุกอย่างคือสวยมากๆ เอาอย่างนี้ดีกว่านะครับ เราไปส่องคอมเมนต์หรือข้อความแสดงความคิดเห็นกันบ้างดีกว่า ซึ่งโพสต์นี้เนี่ยสาววิวได้อัพรูปลง ไอ จี จำนวนประมาณแบบ เจ็ดแปด รูปเนี่ยก็มีแฟนคลับมากมายเลย เข้ามาคอมเมนต์ว่าจึ้งมากสวยมากค่ะ สวยสง่างามมากๆเลย สวยมากค่ะ สวยมากเลยค่ะ พี่วิว เมื่อคืนฝันเห็นคุณวิวค่ะ สงสัยดูรูปคุณวิวเยอะ เลยเก็บไปฝัน สวยมาก สวยที่สุดสวยมาก ก็คือจากที่เรานั่งอ่านคอมเมนต์มาเนี่ย ส่วนใหญ่แฟนคลับของสาววิววรรณรทเนี่ยจะคอมเมนต์เป็นเสียงเดียวกันเลยครับว่าสาววิวสวย สวยงามมากๆ สวยน่ารักมากๆ นอกจากนั้นนะครับโพสต์นี้เนี่ยยังมีอีโมจิหัวใจอีกเยอะเลย ก็เอาเป็นว่าโพสต์นี้ของสาววิววรรณรทสวยสง่างามจริงๆครับ น่ารักมากด้วยจ้า